อาการฟ้อนล่องน่านพี่น้องครับ นับตั้งแต่ ครั้งที่พญาการเมืองครับมีดำริว่าจะย้ายเมืองจาก เมืองวรนคร อ่าก็คือเมืองปัวในบัดเดี๋ยวนี้ ครับมีดำริว่าจะย้ายเมืองจากวรนครมาตั้ง บ้านตั้งเมืองสร้างบ้านแปลงเมืองที่ภูเพียงแช่แห้งแห่งนี้ นะครับ ท่าล้ำของการฟ้อนล่องน่านนะครับท่าแรกนี่ก็คือท่าไหว้ ไหว้สาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพารักษ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาคุ้มครอง ในแผ่นดินแม่แผ่นดินพ่อแผ่นดินที่ได้ ใจประโยชน์อย่างอุดมสมบูรณ์ ในการเลี้ยงชีวิตของพี่น้องชาวเมืองน่าน นะครับ ท่าที่สองนี่เป็นท่าเกี้ยวเกี้ยวเกล้า นะครับ ในช่วงระหว่างที่พญาการเมือง ได้ป้าเราบรรดาเสนาอำมาตย์นะครับย้ายเมืองจากเมืองวรนครมาที่ภูเพียงแช่แห้ง ได้จัดแปลงแปะเจ็ดแปะล่องน้ำน่านมานะครับใน ขณะที่ล่องมาน่ะมันงอม ก็มี อีแม่คำผงกับ ยาคำบี สองท่านนี่จะเป็นผู้ที่ ชอบในการขับซอ ซอทองกันมาในลำแป ก็เลยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของซอหล่องน่าน พร้อมกันนั่น นะครับในการซ้อเนี่ยจะต้องมีคนเต้นคนล้ำคนฟ้อน สมัยก่อนนั่นการฟ้อนล่องน่านเนี่ยมีอยู่กว่าสามสิบท่าพี่น้องเอ๋ย ครับอยู่มาบ่เหมือนก็ได้มีการประยุกต์ รวบรวมท่าล้ำทั้งหลาย ให้เหลือเพียงเก้าท่า โดยทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน ร่วมกับสถาบันการศึกษาหลายที่ นะครับได้ออกมาฝึกมาสอนให้กับพี่น้องในเขตชุมชนต่างๆนะครับ สามสิบกว่าท่านั่นก็หมวดแล้วให้เหลือเก้าท่า ครับก็มีท่าไว้ท่าเกี้ยวเกา ท่าบังตะวันท่าโบกโบยเทวดา ท่าพระแม่ธรณีรูดมวยผม ท่าเก็บบัวถวาย ท่าป่าเรียบหาด ท่าแม่กาตากปีกและก็ท่าผาลาด ครับอันนี้คือ การฟ้อนล่องน่านนะครับที่ได้สืบทอดกันมาแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่ นะครับในปัจจุบันนี้ก็ได้ รวบรวม ท่าการฟ้อนล่องน่านให้เหลือเพียงเก้าท่า นะครับซึ่งได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาช่วยกันรักษามาเป็นสมบัติของพี่น้องคนเมืองน่านบ้านเฮาวันนี้ถูกถ่ายทอดโดย คณะกลุ่มแม่บ้านบ้านเมืองจังเหนือครับ อันนี้เป็นท่าที่เจ็ดครับท่าป๋าเลียบหาด ป๋าเลียบหาดเป็นท่าหนึ่งในเก้าท่า เสียงก้องเสียงกองนี่ นะครับนำทีมโดย พ่อเลี้ยงแป้ง พ่อเลี้ยงแป้งกับ ทีมงานของพี่น้องบ้านเมืองจังเหนือ เออจังหวะนะครับมีก้องมีกอง มีฉิงมีฉาบ ในการไล่ล้ำ ในท่วงท่าทำนองของฟ้อนล่องน่าน นะครับถ่ายทอดโดยคณะกลุ่มแม่บ้านบ้านเมืองจังเหนือ ท่านี้คือท่า แม่กาตากปีก
บอ เอาไปฮ้อน
โอ้
บอเสื้อมันฮ้อน
เออ เมืองจังเหนือหมู่ห้าครับท่านผู้ใหญ่สมควร ผู้ใหญ่สมควรวงสายตา แม่ก็ครับ ท่านผู้ใหญ่สมควรวงสายตาผู้ใหญ่บ้าน เมืองจังเหนือหมู่ห้า ครับสำหรับการแสดงชุดนี้พี่น้องครับเป็นของพี่น้องกลุ่มแม่บ้านคณะกลุ่มแม่บ้านบ้านเมืองจังเหนือหมู่ที่ห้าตำบลเมืองจัง นะครับโดยได้รับการ สนับสนุน ครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองจังโดยท่านนายก สำรวยพัฒผล ครับซึ่ง การฟ้อน ล่องน่านนะครับซึ่งนาง ดวงกมลพรหมคำ ครับเป็นผู้นำในวันนี้ด้วย คณะกลุ่มแม่บ้านจำนวน สิบสี่ท่านนะ